ต่อไปนี้ <coughs> ก็ฟัง ธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องเตือน ว่า เราที่เกิดขึ้นมานี่ ถือว่ายาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า กิจโฉสมนุษย์ ลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นลาภที่สุด ถ้าเราคิดถึงว่า มดดำมดแดงหมูหมากาไก่ อะไรต่างๆเนี่ย คนที่ทำบาปแล้วมีสิทธิ์ที่จะไปได้ ถ้าไปอย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่ลาภแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์ถึงจะเป็นลาภที่สุด กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานชีวิตัง เกิดมาเป็นมนุษย์นี่จะมีลมหายใจมาจนกระทั่งถึงเรามานั่งอยู่ที่นี่ก็ยากนัก เพราะว่าคนเรานี่ก็ผ่านชีวิต ที่จะจวนเจียนจะ หมดชีวิตด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า กิจฉังมัจจานชีวิตัง เราจะมีชีวิตมาได้ทำบุญมาถึงวันนี้ก็ยากนักยากหนา กิจฉังธรรมัสสวนัง ในการที่จะได้ฟังธรรมะอันบริสุทธิ์ก็ยากนัก ยากที่จะมีผู้อธิบายให้ถูกใจเราได้ แล้วก็ยากที่สุดสุดท้ายก็คือ กิจโฉพุทธานามุปโด การอุบัติบังเกิดขึ้นซึ่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ก็ยากมาก เรายังมาเกิดในทันพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้น มีคำสอนเป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ได้แปลสภาพทรัพย์สิน ได้แปลสภาพตัวของเรา ให้กลายเป็นของทิพย์ คือให้กลายเป็นสิ่งที่ สามารถดลบันดาลให้เกิด เป็นเทพก็ได้ หรือว่าในที่สุดถึงพระนิพพานก็ได้ที่เราได้มาเกิดทันพระพุทธศาสนา เรามีคำสอนครบถ้วนบริบูรณ์ อาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสานกริยานางงามในที่สุดคือปัญญา เมื่อเราได้ศีลสมาธิปัญญาสามประการนี้ ประกอบพร้อมอยู่ในตัวของเราแล้วถือว่า เราได้พัฒนาของดี ที่มีอยู่ในตัวของเรานี้ให้ดีขึ้น มนุษย์นี่จะมีของดีติดตัวตามมามีอยู่สองอย่าง คือความสามารถ แล้วก็ความเลิศ เขาเรียกว่าความเป็นเลิศ และความสามารถ ความสามารถของมนุษย์นี่สามารถที่จะทำมาตั้งแต่เรามีเกวียน จนกระทั่งเป็นเรือบินแล้ว ตั้งแต่เราต้องเดินข่าวเอาไปบอกเอาเท้าเดิน เดี๋ยวนี้ใช้ iPad iPhone หมดแล้ว มันทันสมัยนี่เขาเรียกว่าความเป็นเลิศของมนุษย์ ไม่ใช่มีเพียงเท่านั้นยังจะมีต่อไปอีกเยอะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่จะพัฒนาตัวของเราให้ดียิ่งขึ้นนั้น จำเป็นที่จะต้องมีสมาธิ สมาธินี่เป็นตัวประกอบที่มีความสำคัญ พระพุทธเจ้าเจาะจงเลยว่าให้พวกเราทำสมาธิ ทรงตรัสเป็นภาษาบาลีว่าสจิตตปริโยละปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง ว่าท่านทั้งหลายจงทำสมาธินี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้แล้วว่าใจนี้เป็นตัวสั่งการ เป็นตัวที่จะบงการร่างกายของเรานี้เป็นตัวเขาเรียกว่าคล้ายๆกับตุ๊กตา แต่ใจนั่นเป็นผู้บงการ เพราะฉะนั้นตัวใจเป็นผู้บงการนี่ก็มาทำสมาธิเพื่อที่จะให้ใจนี้บริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์แล้วการบงการต่างๆก็ทำให้เกิด ความสามารถ เกิดความ เป็นเลิศ ความสามารถก็คือว่า จะทำสมาธิให้บรรลุได้ สามารถสะสมพลังจิตได้ สามารถที่จะเพิ่มพูนพลังจิตได้ ผู้ที่มีความฉลาดเมื่อทำสมาธิ ไม่ขาดแล้วพลังจิตก็จะเพิ่มขึ้น พลังจิตนั้น เมื่อ ทำสมาธิเพิ่มขึ้นแล้วก็จะผสม คือไม่ สูญสลายตัว จะพอกพูนไปจนกว่าจะเต็ม เช่นอย่างนางวิสาขาเนี่ย เธอได้ทำมาแล้ว ที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ว่า500,000ก็เรียกว่า500,000ชาตินี่มันก็นานมากแล้ว แล้วเธอก็ มาฟังธรรมเทศนาคำเดียว ที่พระพุทธเจ้าแสดง นางก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็สามารถที่จะปกครองทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมหาศาล ได้เป็นพุทธอุปถาก ให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยงานพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิต แล้วก็เข้าสู่นิพพานไป ในที่สุด นั่นคือการสะสมพลังจิต เราที่เรามีชีวิตอยู่ในเวลานี้ พระพุทธเจ้าแนะนำให้ เราว่าสจิตตปริโยทปนัง การทำสมาธิ เพราะว่าการทำสมาธิมันเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะสะสมพลังจิตได้มาก เมื่อสะสมพลังจิตได้มากแล้ว มันก็เหมือนกันกับว่า คนที่สะสมทรัพย์สมบัติเงินทองมาก มากแล้วต้องการอะไรก็ได้สมความปรารถนา ถ้าหากว่า ไม่ได้สะสม เงินทองไว้เลยพอมีพอกินมันก็ต้องการในสิ่งที่ต้องการมันก็ทำไม่ได้ พลังจิตก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพลังจิตนี่จะเป็นสิ่งไม่ตายเมื่อเราทำแล้วก็จะ ติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพราะว่า ความประมาทของคนเราเนี่ยมันอาจจะต้องมี เมื่อถึงคราวประมาทแล้วมันก็พลาดพลั้ง เมื่อพลาดพลั้งไปแล้วก็จะต้องเสียเวลาไป เกิดเป็นสัตว์สาวาสิ่งซะ หลายร้อยชาติมันก็เสียเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทำสมาธิแล้ว มีพลังจิตแล้ว พลังจิตนี้มันก็จะกลายเป็นตัวเตือน เตือนให้เรานี่สร้างคุณงามความดีไปตลอด เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็สามารถ สร้างความสามารถให้แก่ตัวเราเอง แล้วก็สร้างความเป็นเลิศให้แก่ตัวเราเอง แล้วเราก็ถือว่าได้มีชีวิตที่ถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าทานังเทติให้ทานก็ดี ศีลังรักขติรักษาศีลก็ดี ภาวนานังภาเวตวา บำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ก็ดี เอกโจสขังคจติบางพวกจะได้ไปสู่สวรรค์ เอกโจโมกขังคจติบางพวกจะได้ไปสู่นิพพาน นี่พระองค์ก็ตรัสยืนยันไว้เช่นนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ได้มาสนับสนุนงานที่หลวงพ่อกำลังจะทำอยู่เวลานี้คือ งานครุสาสมาธิ เพื่อที่จะได้ให้ความรู้แก่ภิกษุทั้งหลาย ให้มีความรู้ในเรื่องสมาธิให้มากขึ้น สามารถเผยแพร่สมาธิให้กว้างขวาง เพื่อเป็นประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติสวัสดี
ธุ